สวัสดีครับ FC ทุกท่านแล้วก็ผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องมั่วสั่ว Channel วันนี้ก็อีกวันหนึ่งครับพบกับนาตีเช่นเคย กับการซุ่มยิงปลาเนาะ ก็เดี๋ยวเรา ขึ้นไปซุ่มบนต้นไม้เลยครับวันนี้ ก็บริเวณแถวนี้แหละไม่รู้ว่าจะมีตัวปลาให้ยิงหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปรับชมความสนุกความมันกันได้เลยครับ ติดตามกันครับว่าวันนี้ทางผมเองจะได้ตัวปลาหรือเปล่า ไปครับไป ลมแรงเหลือเกินครับวันนี้ ปลาก็ไม่ขึ้น ผมว่าเดี๋ยวเรา ย้ายจุดกันดีกว่าครับไปเลาะยิงดีกว่าเนาะ เลาะยิงตามไอ้ ริมฝั่งนี่แหละครับ น่าจะมีตัวให้ลุ้นบ้างนะครับเพราะว่าจุดนี้ปลาไม่ขึ้นแล้วนะครับวันนี้ รอมาหลายชั่วโมงแล้วเนาะ โอเคครับไป เราไปเลาะยิงตาม ริมฝั่งดีกว่าน่าจะมีลุ้นกว่านี้เยอะ ไปครับเดี๋ยวผมเก็บ หน้าไม้ก่อน โดนครับ เข้ามาแล้วครับ โอ้ย <laughs> พี่น้อง โอ้ยฟลุกครับ ได้2ตัว นัดเดียว โอ้ยฟลุกหลายฟลุกหลาย โอ้ย นี่ครับ ดูเลยนี่ ป๊าด โม โอ้โหนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่เลยครับ ทีเดียวได้2แบน ป๊าด นี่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  โอ้ยแจมแจม ฝีมือฝีมือ แต่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ครับ ไซส์เล็กนิดนึงอะนะ เนี่ยครับ มันจะเล็กนิดนึง แต่ก็ถือว่าคุ้มครับ ทีเดียวได้2ตัวนะ คุ้มคุ้มคุ้ม นี่เลยครับ นี่เลย ตัวแรก อันนี้ตรงนี้ตัวนี้โดนไอ้ตรงนี้นะ ตรงหัวเลยครับตัวนี้นะ เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่ง แต่ตัวนี้โดนตัวเลยครับ นี่ โดนตัวเต็มๆตัวนี้นะ ไซส์เลี่ยๆกันครับไม่หนีกันเท่าไหร่ ตัวนี้ตัวที่โดนหัวนี่จะใหญ่นิดนึง ใหญ่กว่านิดนึงนะ โอ้ <laughs> นี่เลยครับ คุ้มคุ้มคุ้ม โอเค ยิงไม่โดนครับพี่น้อง อยู่ลึกมาก แล้วก็ โอ้ยต้องยิงอย่าง ยิงเป้าบินนะครับ มันไม่หยุดนิ่งให้เราได้เล็งได้ยิงเลยนะครับ คือมันว่ายไปว่ายมาตลอด และอีกอย่างนึงคือลูกดอกแค่30เซนนะครับ เป็นลูกดอกไอ้ธรรมดานะ เนี่ยครับ เป็นลูกดอกธรรมดา30เซน โอ้ย แหกน้ำไม่เข้า เข้าฤดูหนาวครับ ลมจากทางเหนือพัดลงสู่ทางใต้เนาะ ลมแรงจัดครับ ลมก็จะมีตลอดแบบนี้แหละครับทั้งวันนะ ไม่ไหว มองอะไรไม่เห็นเลยครับ เดี๋ยว จะขอตัวกลับบ้านก่อนครับ นี่ครับ สำหรับวันนี้ นี่เลยได้2ตัว นัดเดียว2ตัวแค่นี้แหละได้แค่นี้นะครับ ดูครับดูสภาพ <laughs> ลม กลับบ้านก่อนครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จบแล้วชอบถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องมั่วซั่ว Channel แล้วเรากลับมาเจอกันคลิปหน้าครับ ว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรแล้วหมายที่ไหน วันนี้ต้องจากลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ฝืดมากครับ แต่ละวัน